โอ้ย บักจอกใหญ่ <laughs> อึ้งดึงเลยว่ะ ปลาจอกตัวนี้ประมาณ 3 โล 5 ครับ โอ้ พุ้นล่ะ <laughs> เป็นกิโล โอ้โห เบิ่ง บาทเดียวเต็มถัง สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องลุงอ้วนพาเลาะชาแนลอีกแล้วพี่น้องครับ พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งมหกรรมครับ การเล่นซิดเบ็ดนรก การตักปลาครับ มื้อนี้ครับ อยู่ที่ครับ เขื่อนยางครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ มหกรรมการซิดเบ็ดนรกหรือว่าเบ็ดระแวงครับ กับการตักปลาครับ ช่วงนี้ปลาเข้าพี่น้องครับ ปลาเข้าครับ มื้อนี้วันที่ 15 ครับ 15 พฤศจิกายน 2566 ครับ ครับ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ การซิดเบ็ดนรกครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงครับพี่น้องครับ 11 โมง กะแดดกะบ่ฮ้อนปานใดครับ พี่น้องผู้ที่มาหาปลาครับ เพิ่นกะสู้แดดครับ ปาไปเบิ่งกันพี่น้องครับ สู้แดดอยู่ แต่ว่าแดดมันก็บ่ฮ้อนปานใดดอก โอ้ พี่น้อง เป็นมหกรรมการหาปลาครับ โอ้โห เบิ่ง บาทเดียว <laughs> เบิ่งครับ บาทเดียวครับ ได้เป็นกิโลพี่น้องพุ้นล่ะ โอ้ย ช่วงมันเข้าไหม ช่วงนี้ไหม ตรงนี้ อันนี้ได้เป็นกิโลหมดแล้วครับนี่ ผมว่ากิโลกว่า
ตักไปไหนหมดล่ะ
มึงลุงคนนี้ครับ โอ้ยลุง โอ้โหย ตักเอาทั้งวันทั้งอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม <laughs> อันนี้โลครึ่งได้เลย <laughs> อันนี้เพิ่นบอก เราบอกว่าเราตักเอา 2 บาทนี่ครับ 3 บาทครับ เกือบ
บาท 3
อันนี้บาท 3 ครับ เกือบครึ่งคุครับ ครึ่งคุเบอร์ 20 นี่พี่น้อง ไอ้คุนี่คุสี ถังสีนี่ 20 ลิตรนี่ครับ โอ้ ได้สุแนวปลา ได้ทั้งปลาจอก ได้ทั้งปลาหมู โอ้ ปลาหมูก็ได้ ปลาสร้อย ปลาข้าวสร้อยใช่ไหมครับ ปลาข้าวสร้อย ปลาอีกุ่มเลยนี่ อันนี้
ปลาอีกุ่ม
ปลาอีกุ่มเนาะ โอ้ ได้สุแนวปลา โอ้ นี่ครับ มหกรรมการซิดเบ็ดนรก
มีรถตรงมองอะไรปลา
เด็กตัวไป
เอาไปแล้วชุดหนึ่ง
เอาไปชุดหนึ่งแล้ว
เขาก็ลงมา
โอ้ เขาจะมาใหม่อีก ว้า โอ้ เอาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ มีผู้ใดบ่ แสดงว่าปลาเข้าเด้พี่น้องครับ พี่น้องที่เพิ่นมาเล่นเบ็ดกระชากหรือว่าเบ็ดระแวงครับ มากันหลายครับ เพราะว่าเป็นหยังจั่งหลายที่พี่น้องครับ โอ้ย เบิ่งปลาครับ โอ้โห ปลาจอกครับนี่ครับ ปลาจอกหรือว่าปลาตะโกกครับ โอ้ ตัวนี้ก็สิประมาณ 3 โลกว่าครับ ตัวนี้ประมาณ 2 กิโลกว่าเหมือนกัน มือคนซุ่มยิงครับ มีผู้ใดอยากโตแน่นอนให้ได้เบิ่งกัน โอ้ อันนี้ก็จานดาวเทียม อยู่ช่องแรกนี่ก็ โอ้ ปลาจอก
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว ปลา
ไม่ตกเบ็ดวันนี้ เบ็ดเขามันไม่คม
<laughs>
เบ็ดเขาขึ้นที่เมี่ยง
โอ้ย เฮ็ดจั่งสิเอาก็ได้แล้วครับ สบายสบาย ปลายังครับ
โอ้ย อย่าว่าสบาย ฉันปวด
ติ ปวดแขนเนาะ โอ้
เอาเก้าเส้นมันเนาะ มันดึง
อืม
ไปวะเนี่ย เพื่อนปะน่า
เรื่องนี้มันดึงบ่ได้ดอก มันดึงบ่เป็น
โอ้ ก็ได้กัน โอ้ ปลามันคือเข้าดีแท้วะ การเล่นเบ็ดนรกหรือว่าเบ็ดระแวงพี่น้องครับ หรือว่าเบ็ดกระชากนี่ครับ ถ้ามันถืกปลานี่มันสิรู้สึกเลย ในมือเฮาครับ ดึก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 ครับ พอเฮาวัดไปจั่งซี้ครับ เพิ่นว่าพากันได้หลายแล้วครับ ผู้เอาเมียบ้านก็หลายแล้ว เพิ่นเล่นฮอดยามกลางคืนครับ เพราะว่าปลาช่วงนี้มันเข้าดีครับ เบิ่ง เพิ่นเอาถิ่มไปซื่อมื้อนี้ครับ ตักมาแล้วก็เอามาโยนถิ่ม โยน ปลาขาวสร้อยครับ อันนี้ก็ปลาขาวสร้อยครับ บ่ทันเด้ โอ้ อยากพ้อคนถืกเบ็ดให้เบิ่งเด้ว่ะ โอ้ พุ้นล่ะ <laughs> เป็นกิโลครับนี่ <laughs> เกือบโล
ปลา ที่ไหนปลาจอก
ปลา ปลาจอกไง สองตัวเลย นั่นเห็นบ่ โอ้ เบ็ดห่างเนาะ โอ้ล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่ล่ะมันห่างแต่มันคุ้มอ่ะ
เออ มันห่างแต่มันคุ้ม บ่ได้เอาตัวน้อยพะนะ เพิ่นว่าคัดไซส์ คัดไซส์อันนี้ ปาด โอ้
ใส่สอบเลย
โล 8 โล 6 โล 7 โล 6 โล 5 โล 6 ของตัวนี้
สองตัว 2 โล
2 โล สองตัว 2 โล
สองตัว 2 โล
เอ้ย
ตัวเนี้ยมันติดอยู่พี่เด้
เอ้ย
ตัวใหญ่มันติดอยู่พี่เด้ มันตีลังกาลงเขาบันคอนองลงลงเสื้อ
นี่เขาเอิ้นว่าโอ่งโลง กับมือจานดาวเทียม หมานแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย เออ เบิ่งครับ พี่เราได้ตัวปลาจอกตัวนี้ประมาณ 3 โล 5 ครับ ถึงบ่ 3 โล 5 ได้อยู่เด้เนาะ
ครับ
เออ อีกตัวหนึ่งครับพะนะ โอ้ย เบิ่งกันนะ อยู่ในถุงปุ๋ยนี่ เบิ่งถุงปุ๋ยนี่ครับ เบิ่งกันนะ ปาด ใส่เดียวกันเลย สูสี
โอ้โห
ตัวนี้ยาว
เป็นไงวะ
โอ้ย ปะโถ นี่ครับ ล่ม
แห้งกระไรเนี่ย
นี่ก็ นี่สิ นี่กระสอบปุ๋ย โอ้ กระสอบปุ๋ยปลาตัวนี้ มันเป็นกระสอบปุ๋ย โอ้ เอากลับแล้วครับ อันนี้กลับแล้ว อันนี้กระสอบปุ๋ยปลาครับ มีแต่กระสอบปุ๋ยปลาทั้งนั้นเลย เขาใส่เบ็ดเบอร์ใดครับนี่ เบอร์ 7 ติ
ครับ
โอ้ อันนี้เราหมานครับ หมานทุกเจ้าครับ หมานทุกเจ้า ผมสังเกตเบิ่งแล้วครับ ได้กันทุกเจ้าเลยครับ แต่ว่าส่วนหลายสิเป็นปลาจอกครับ หรือว่าปลาตะโกกครับ แล้วก็มีแต่ไซส์แบบงามๆ ทั้งนั้นเลยครับ พุ้นล่ะ เจ้าหนึ่งครับ ดู กำลังปลดอยู่พุ้น ไกลๆ ครับพี่น้องครับ ไกลๆ เห็นบ่ กำลังปลดอยู่ครับ เจ้านี่ อยู่ไกลๆ กำลังปลดอยู่ อันนี้ก็ได้ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับ เป็นปลาน้อย ช่วงนี้ปลาน้อยหลายครับ ปลาขาวสร้อยครับ ปลาอีกุ้มครับ หลายครับ ขนาดเบ็ดดวงใหญ่ๆ ก็ยังเกาะครับ อันนี้ปลาอีกุ้ม ถึกแล้ว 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 มีไซส์ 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 มีไซส์ตัวนี้ มือปืน มือปืนช่วยหน่อย เผื่อตัวใหญ่ ครับ เผื่อตัวใหญ่ เผื่อตัวใหญ่ โอ้ บ่ปานใด ลากได้ บ่ปานใด ลากได้ ลากได้ ใส่สวยครับตัวนี้ครับ ลอย โอ้ มาแล้ว 1 กิโล ใส่งามเลย ในถุงปุ๋ยนี่ก็มีแต่ปลาเด้อพี่น้องครับ เบิ่งครับ ล่ะ เป็นปลาจอก โอ้ ส่วนหลายเป็นปลาจอก อ๋อ ปลาสร้อยไหม งามเถอะวะ โอ้โห นี่ครับวิถีชีวิตของการหาอยู่หากิน <laughs> มันก็ลุงเราแล้วกัน อันนี้เรามาบ่โดนนี่ครับนี่ เราเล่นคราวเดียวนี่เรากับเมีย <laughs> เราพอได้กินแล้วเรากับเมีย โอ้โห เบิ่ง บาทเดียวเต็มถัง
นี่แหม่รถ
<laughs> เต็มถังอะเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่รถ
พุ่นล่ะ ดิ้นดงๆ ดงๆ อยู่
แม่ตีถุงไปเลย ใส่ถุงมา 2 โล
สดๆ สดๆ นี่ โอ้ย ก้อยมันจะแซ่บเนาะ สดๆ นี่เนาะ
งามพร้อม
ครับ แม่น
ก็ยังว่าตักไข่อย่างเดียว
มันนำบ่ได้เอา บ่ได้ตั้งใจสิมานั่นนะ เพราะว่าพวกนางตั้งใจว่าสิมาหาตกเล่นซื่อๆ
เห็นตัวปลางาม
ไม่เห็นตัวปลางาม ยายว่าเอามาเลย เอามาเลย <laughs> โทรถามยายอยู่บ้านเลย เอามาเลย เอามาเลยว่ะ ซื้อแล้วฟ้าวมาเพิ่นว่า
นั่นแหละครับ ใหม่ๆ สดๆ เนาะนี่เนาะ ครับพี่น้องครับ พอดีครับ กะแวะมาซื้อปลานำเพิ่นนำคือกันครับพี่น้องครับ กะพอเห็นเขาเจ้ามาตักปลาก็เลยอยากได้ปลาก็เลยแวะมาซื้อนำพี่น้อง ประมาณ 8 กิโลครับ ผมซื้อนำเพิ่นมาครับ <laughs> เพิ่นหมานครับ เพิ่นหมาน เพิ่นเลยขายให้ 100 ครับ มันหมานครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ หนักตัวละบัดนี้ นะครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ มาเห็นพี่น้องเพิ่นตกปลา ซิดปลาครับ ตักปลาพี่น้องครับ กะเพิ่นหมานครับพี่น้อง ช่วงนี้ปลากำลังเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เอา เบิ่งกันส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ ลุงอ้วนพาเลาะแชนแนลครับ ขอลาอำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ